ไปไหมไปไหม
ไปไหน
น้ำตก
มาถึงไม่
ซกเล็ก
งานเงินอะไรไม่ไม่มีเลยไปกันเที่ยวกันหมดแล้ว
กลับมาไง
สำหรับวันนี้
เหมือนย้ายศูนย์เด็กเล็กอ่ะ
เนอร์เซอรี่สาว
เหมือนย้ายเอาไผ่จะไปไหนไปถูกไหมล่ะเดี๋ยวพี่นุ้งก็จัดการ
แต่แม่อยู่ข้างหน้าเหรอไม่ตามมาเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวแม่จะตามมาไม่ถูก
อ้าว แม่คนในพื้นที่อยู่แล้ว
แม่เคยไปเที่ยวแล้ว
แต่ที่จริงอ่ะ มันขึ้นไปเล่นข้างบนอ่ะได้นะ
อันนี้พี่ ไผ่เอ้ยคราวคราวหน้ามาทางดีๆเด้อนี่ตอนออกวันออกไปนี่ออกไปทางดีๆนะขอร้อง
ทางเดิมสิ
จะเป็นลมแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ต้องบอกว่าชีวิตหลังความเมา
อาการเป็นไงพี่อ้อย พี่อ้อยอาการเป็นไง
เฮ้ยอาการแล้วโอ้ยมาถามตอนนี้จะอ้อนคอ
เก็บไว้เป็นเดี๋ยวลงคลิปเลยเด่นๆเลยคนเดียวเลย
เออเด่นเลย
เด่นๆเลย
เด่นมากเลย
ก็บอกว่า
หันไม่ได้หันคอคอหันไม่ได้คอต้องแข็ง
ป้าไหวไหมคะป้า ป้าไหวไหมคะป้า
ป้าป้ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่ใจเย็นลูกไปตอนกลับเนี่ยขออีกทางหนึ่งนะลูกนะ
มีทางเดียวค่ะ
บัวตองพูดอะไรกับป้าอ้อยหน่อย ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจป้าอ้อยหน่อย ไว้เคยมาไหม
เคยมาไหมครับไปตอบดิ
เฮ้ยเขินกล้องเหรอไม่ได้นะ
แม่บอกว่า
โถ
จอดรอพี่ตาแป๊บ
อะไร รออะไรแล้วพี่ตาลมาเข้ามาถูกหรือยัง
โลอะไรกลางทางอ่ะ
ไม่แล้วไทยจะไปฝ่ายหรือว่าจะไปช่องแคบ
ไปช่องแคบดีกว่า
อ่ะช่องแคบก็ตรงไปเลยเพราะมันมีทางเดียวไง
แม่เคยไปมันใช้คำพูด
เคยไป
มันมาซะ
เคยไปแต่ขับเบาๆหน่อยได้ไหมข้างหลังจะ
มันมา ไม่ไม่มันมาเลยซะเมาเลยอ่ะ
ว่า
มันมามันมาซะเมาเลยอ่ะโอ้ย
พิธีกรไปแล้วอะพิธีกรไปแล้วหนึ่ง
ไอ้
เติมเต็มชอบรูปนั้นแล้วทีนี้เติมเต็มก็เลยบอกว่านี่ฉันวาดตั้งแต่ป หก แล้วนะ
หงายหงายหงายนี่ไม่ได้นะเว้ย
เต็มเต็มอยู่ปออะไร
เติมเต็มอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วก็บอกว่าวาดตั้งแต่ป หก แล้วนะ
เกาะร้อยเกาะร้อยตัน
ตรงไปอย่างเดียวพี่ตาลพอเข้ามามันจะมีด่าน โคกอีวาวเลี้ยวทางเข้าโคกอีวาวนั่นแหละถูกแล้ว
คงไม่ได้เจอกันแล้วแล้ววันนี้ดูดิเออ
จะไปเล่นน้ำรอแล้วกันนะ
ต่างคนต่างหลงกันไปเรื่อย
พี่ตาลขี่เข้ามาในซอยแล้วพี่ตาลตรงอย่างเดียวนะ อ่ะไปเลยไปเลยพี่ตาลเลยไป
ไปเลยไปเลย
ไปของไปนู่นแล้ว
คือรอบที่แล้ว
มันมีงานอะไรมันก็กินแต่หมูกระทะอ่ะ
ใช่ไหมไว้ใช่ปะ กี่รอบอะ
งานปีใหม่ก็กินหมูกระทะ
ห้ารอบแล้วเนี่ย
งานขึ้นบ้านใหม่ก็
กินห้ารอบแล้วเหรอ
เติมเต็มละ
อุ้ยแบไอ้ไบ
อุ้ยดูนี่
มันสวยมากเลยอะ รถมันจะเหวี่ยง
จับดีๆเราจะไม่เอาของเรา
เพราะทางทางที่มาถึงตรงนี้แล้วนะ
อีกทีคืออีกทีคือทางเท้าแล้วอะตอง เล่นได้ดิ
นี่ตรงนี้ลูกตรงนี้
เล่นได้มีแค่เราอะเล่นเถอะ
ติดต่อสอบถามแต่ว่าไม่มีคน
โอ้นี่ไม้ล้มไม้ล้ม
แบมให้สัมภาษณ์หน่อยสนุกไหมวันเนี้ย
Very good นะ
ฮะ
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยดูหน้าดิ
เรียกหน้า
สนุกจริง ญาติเยอะนะ เราซื้อไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำตก
โอ้นี่เป็นต้นที่พ่อครูปลูกไว้นะเนี่ย
จริงปะ
เออแล้วมันเป็น โควิดล้มไปแล้ว
อ๋อ
หน้า
อืมไม่น่าไปติดโควิดเลยนะ
เอานี่เหลือคนถ่ายไว้แค่คนเดียวก็พอ เหลือคนถ่ายไว้แค่คนเดียวก็พอทุกคนไปเต้ข้อก่อนแล้ว ให้เด็กก่อนไหม
เด็กๆก่อนเด็กๆก่อน
รีบรีบถ่ายเลยก่อนเด็กจะร้อง
พี่ไบร์ทมองกล้องลูกยิ้มด้วย
เย้
โอเคอ่ะไปผู้ใหญ่
แก่งกอร้อย สมัยก่อนนี่มา โอ้โห ตอนเด็กๆโอ้โหไม่ใช่แบบนี้เลย
ตรงนี้น่าจะลึก
ตรงนี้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 
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงพุ้นตรงพุ้น
ไปถอดเสื้อ
มันค่อยลงไปก่อนเพราะว่าอย่างน้อยกิ้งเลยนะยังไม่เสีย
ตามมา ไปทางนู้นไป
เฮ้ยมันยังไงมัน
ตองไปทางพุ้นตองไปทางพุ้น
ไม่เป็นไงเดี๋ยวมันก็ลอยไปติดใจ
น้ำเย็นไหม บัวตอนน้ำเย็นปะ
ไปก็ตีขาดิ แล้วนางเงือกมาแล้วนางเงือกมาแล้วตีขา
อยากเล่นแค่ตรงโขดหินนั้นพอ
แปลงร่างก่อน เอาแปลงร่างนางเงือกมาแล้ว
แต่หนูอยากลงไปทั้งตัวเลยอ่ะ หนึ่ง สองสาม อย่าดำ
ดำได้แต่อย่าลืมตาไง
ที่ไหนก็ลกมา
ไปเที่ยวเหรอ
เออ
อืม ไม่เอานะไม่เอาคอนเทนต์นะแบบว่าล่วงแล้วล้มอะไรเงี้ยไม่เอาคอนเทนต์นะ
ไม่ลงน้ำ
ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้จ้ะลูก
รถ
ไปไปไป
เออเขารถมา
ไปมา มาเร็ว
ไปเลยไปเลย ระวังน้ำลึกนะ พี่ไผ่ทำอะไรกันเมื่อกี้ละ วิ่ง ออกกำลังกาย
ดูดิจะมีคอนเทนต์นะวันนี้
ตรงที่มันดำๆมันจะมีหิน
ดีนะมาแม่งไม่แห้งถ้ามาน้ำตกแห้งนี่แม่งกลายเป็นลาบเลยนะ เฮ้ยกา กามันร้อง ล่วงดิล่วงทีมีคอนเทนต์แหละ
เราก็ต้องแกล้งรักกันนิดนึง
โอ้ยตายตาย
มองหน้ากันหน่อย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาที่นางเงือกอะทำเอามานางเงือก
เดี๋ยวว่ายมาว่ายมา
นางเงือกทำไง
นางเงือกว่ายเข้ามา ว่ายมาเข้ากล้องเนี่ย
เอานางเงือกไปนางเงือกดิ นางเงือกก็ตีสองขาสิ
โอ๊ย
ทำไมตีมั่วจังวะ ว่ายมาว่ายมาว่ายเข้ามากล้อง
เอาใหม่สนุกดีเยอะแยะลอยตัว
เป็นไงสนุกไหม
แต่ถ้าตีขา
เหรอตีขาไง
ขาเนี่ยครับ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน อ่าค่ะอ่าค่ะบอกบอกท่านผู้ชมที่กำลังทำอะไรอยู่
เล่นน้ำเหรอทำไมไม่ยืนเลยล่ะทำไมเล่นน้ำไม่ยืนเลยล่ะ
ว่ายน้ำได้ไหมลูก
เอาเร็วๆว่ายน้ำยังไงว่ายน้ำยังไงโชว์เป็นหนึ่งมุก
หนูจะท่าไหนคะ อ่ะท่าไหนคะว่ายน้ำอ๋อเราเข้าใจแล้วหนูจะว่ายน้ำแบบนี้ ค่ะอ่าว่ายน้ำค่ะว่ายน้ำ
ทำอะไรอ่ะอ่ะอะไร เราจับภาพไว้หมดแล้ว ข้าวกินบ้างไหมเนี่ยฮะ ทำไมดูไม่มีเนื้อกล้ามเนื้อเลยวะฮะ ฮะเราไม่ไม่เอา
ปู
มีปูด้วยเหรอ ใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ไม่ได้
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ตอนเรื่องนี้เดียว
พี่ไทยพี่ไทย พี่ไทยไทยครับ มันมีคดีฆาตกรรมอยู่เห็นไหมเห็นกระดูกไหมไปดูสิ คดีคดีฆาตกรรมไป ฮะ
เป็นไงสนุกไหม
แบมสนุกไหมคะ
แบมสนุกไหม เออแบ่งแบ่งกันเล่นแบ่งแบ่งกันเล่นแบ่งแบ่งกันเล่น อือหืออือหือ
ไปเหยียบโดนขึ้นไป เหยียบตรงเหล็กใน
แบ่งกันเล่น
มันจะซวยไปตรงไหน
อ่ะ
มาก็อะไรแดงมาอะไรมาซวยอะไรตรงนี้ฮะ
อันนี้ใครนะชื่ออะไรนะเราอะลืมแล้วชื่ออะไรนะสวัสดีครับกล้องก่อน ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เฮ้ยตองกูก็ได้ออกมาออกมาก่อนออกมาออกมา
นี่ไง
เอาคนวางไว้
ไม่เห็นอะไรแล้ว
ออกมาก่อนคนน่ะออกมา
ตอนแรกก็เห็นอยู่ก็เห็นอยู่
ดูคนก่อน คนคนก็ดูคนนั้นมันลึกกว่าต้องคนโตไป
ก็ยังไม่ได้ไปไหน
จำเต็มคิดยังไงกับการแว่นหาย แว่นหายคิดยังไง
น้องเต็มบอกบอกท่านผู้ชมสิคะ
ท่านผู้ชม วันนี้แว่นหายรู้สึกยังไง
ค่ะ หนูบอกท่านผู้ชมสิลูก
เติมเต็มบอกแว่นคืออะไรวะ
อ้าวเต็มรู้จักแว่นตาไหมคะ
สนิทกันบอกไว้ ฮะ ที่ใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของวันนั้นไว้ที่คอ
แล้วมันเหมือนกันด้วยนะ ของอาก้อยของปานันน่ะ
<laughs> ได้ใส่แว่นคืนแล้ว <laughs>
อื่น
นะเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะเหตุการณ์มันเป็นยังไง
นึกว่ามันเป็นอย่างอื่นแล้วมัน
แก้ตัวให้ลูกเลย
แล้วนึกว่ามันเป็นสายของแม็กที่
เร็วเร็วเร็ว เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะเหตุการณ์มันเป็นยังไง
นึกว่าน้าอ้อยนึกว่าน้าอ้อยเออนึกว่านึกว่านึกว่านา นาก้อย เอาขึ้นมาแล้ว ก็เลย ก็เลยว่ายน้ำ
โอเค ตามนั้น
ลูกหมีขั้วโลกตัวจิ๋วอายุเพียงแค่ไม่กี่เดือนโผล่ออกมามองโลกภายนอกเป็นครั้งแรก มีคู่แฝดของมันตามมาข้างหลังด้วย ทั้งๆที่หิวโหยครอบครัวหมีก็ยังอยู่ในโพรงต่อไปอีกหลายวัน ลูกๆยังเล็กเกินกว่าที่จะออกไปเสี่ยงภัยไกลๆ มันอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่องแค่ก้อนหิมะก้อนเดียวก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่พิเศษสุดแล้ว
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบตองนี่
<laughs> อารมณ์เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ไว้จะไปไหนกลับแล้วเหรอ เลิกเล่นแล้วเหรอ
ฮะ
เลิกเล่นแล้วเหรอ
ยา
โอ้โห
แค่นี้ไปไหน
ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าใช่อ่ะ
อ๋อมันไม่กัดนะทรายมันไม่กัดนะ
เอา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 น้ำไปหลังรถสิลูก ไป โอ้มันเล็กเขาให้มาแค่นี้
เติมเต็ม และชุดก็ไม่มีเปลี่ยนแล้วลงไปเล่นน้ำด้วยโอ้โห
สบายใจแล้วฮะเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรละ
ข้าวว่าเปียก
เหรอ
ดำน้ำหาแว่น
เหรอ
มันไม่เปียกหัวเลย
ตอนแรกพี่ก็จะไม่เปลี่ยน
แว่นใครคะแว่นปาหนันใส่ตรงนี้อ๋อใช่ไหมแล้วทีนี้เดินไปแบงค์บอกว่า
งมหา
สำหรับวันนี้ก็ แหกกฎกันไป สามสี่ ข้อ
เออเดี๋ยวก็ถึงแล้วไป
สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
จะดิ้นก่อนนะ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมลูก โน
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
สัมภาษณ์คนนี้หน่อย
สัมภาษณ์ หลังจากเล่นน้ำแล้วเป็นไงครับ
โอ้ทำไมพูดเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพูดไม่หยุดเลยนะเราอ่ะ
สนุกมากครับคุณครู
ขากดกวาดใช่ไหมเอาขากดกวาดก่อนแล้วทีเนี้ย ก็อะไรว่าโดนขาตอนที่พิงเข้ามาแหละ เออพิงได้ว่าอะไรโดนขาก็ลองเอามือจุ่มเอาหายมันหลุดไปมันกระโดดมาจังหวะที่แบบบอกว่าโอเคอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ก็หายไปอีกสักพักมันต้องอยู่แถวนี้หรอวะมันคล้ายๆก็เลยเอาปิงเขี่ยเขี่ยอีกทีนี้แหละ
เหยียบเลย
เหยียบไปเลยก็จับ หักไม่แว่นอ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยแว่นหายรู้สึกยังไง
บ้า
คนนี้คนนี้ช่วยอะไรได้บ้างคนนี้คนนี้ช่วยอะไร
ช่วยคุมหา
ช่วยหาเหรอเมื่อกี้โอ้โหใสๆปุ๊บกระโดดตึ้มขุ่นเลย น้ำขุ่นเลย ได้ช่วยอะไรไหม
แสดงว่ามันหนักมันเลยอยู่ที่เดิม
ไม่ช่วยอะไรเลยเล่นอย่างเดียวเลยเราอ่ะเป็นนางเงือกอยู่
กลายกลายเป็นนางเงือกหรือยัง
เอาเอาไปพ่นน้ำเล่นทำไมล่ะ
วันนี้เป็นนาง
ไม่ใช่มันตัวเดียวนะเนี่ยมันมาทั้งฝูงเลย
ขอขอขอคำให้กับคนขับหน่อย ไหนบอกว่าขับเบา
อ่าอุทยานปิดค่ะ อ่าอุทยานปิดค่ะ อ่าบ๊ายบายลาท่านผู้ชมไปก่อน อ่าหนูเต็มลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บอกเลยบอกท่านผู้ชมก่อนแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานงานแต่งอีกที สวัสดีค่ะก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพูดดังๆเลยลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs>